สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์วิรัต ณ สงขลา วันนี้เวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์วิรัต ณ สงขลาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหันเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2556 สิริอายุรวม 91 ปี 11 เดือน ศาสตราจารย์วิรัตเกิดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2464 เป็นบุตรพระยามานวราชเสวีปลอดวิเชียร ณ สงขลา กับท่านผู้หญิงมานวราชเสวีศรี ณ สงขลา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปริญญาโทบริหารธุรกิจสาขาวิชาการค้าระหว่างประเทศและการประกันภัยและการธนาคาร มหาวิทยาลัยเทมเพิลสหรัฐอเมริกา เข้าทำงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทยและที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศณกรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อมาได้ลาออกจากราชการไปทำงานในภาคธุรกิจประกันภัยและบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ต่างๆเคยเป็นกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยนายกสมาคมประกันวินาศภัยแห่งประเทศไทยนายกสภามหาวิทยาลัยกรุงเทพทั้งยังเป็นที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารธุรกิจและการประกันภัยและอาจารย์พิเศษในสถานศึกษาหลายแห่ง ด้านครอบครัวสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงวุฒิเฉลิมวุฒิชัยมีบุตร2 คนคือนายเดชาภิวัฒน์ ณ สงขลาและดร.ณัฐยาดา ณ สงขลาศาสตราจารย์วิรัตเป็นผู้ที่ประกอบแต่ความดีงามชอบช่วยเหลือและให้เกียรติยกย่องผู้อื่นเสมอจึงเป็นที่รักใคร่ของทุกคนจนวาระสุดท้ายของชีวิต สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จถึงบรูไนดารุสลามแล้ว
เมื่อวานนี้เวลา 17:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นของบรูไนดารุสซาลาม ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติบรูไนกรุงบันดาเสรีเบกาวัน บรูไนดารุสซาลาม ณ ที่นั้นเจ้าหญิงราซิดาโบเกีย พร้อมด้วยนายอภิชาติเพชรรัตน์เอกอัครราชทูตณบันดาเสรีเบกาวัน และภริยา ผู้ช่วยทูตทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย และรักษาราชการแทนผู้ช่วยทูตทหารบันดาเสรีเบกาวัน บรูไนดารุสซาลาม เฝ้ารับเสด็จ ในการเสด็จเยือนบรูไนดารุสซาลามครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงนำวิทยากรจากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และจากต่างประเทศ ไปทำการอบรมการประเมินความเสี่ยงต่อสารเคมี ให้แก่คณาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งบรูไนดารุสซาลาม และพระราชทานพระวโรกาสให้ชุมชนชาวไทยเฝ้าในโอกาสเสด็จเยือนบรูไนดารุสซาลาม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเยี่ยมราษฎรผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสระแก้ว วันนี้เวลา 14:18 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศในฐานะองค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เสด็จไปเทศบาลเมืองอรัญญประเทศตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วทรงเยี่ยมผู้ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อน ในการนี้ประทานถุงยางชีพพระราชทานแก่ผู้แทนหน่วยงานเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่พระภิกษุผู้สูงอายุคนพิการและราษฎรในพื้นที่เทศบาลอรัญญประเทศราษฎรตำบลท่าข้ามและตำบลฟ้าคุ้ยรวม 5,700 ชุด จากนั้นทรงปล่อยพันธุ์ปลาหมอไทยลงในแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเพื่อควบคุมยุงลายพาหะของเชื้อไข้เลือดออกไข้จับสั่นและมาลาเรียที่มักเกิดขึ้นในพื้นที่น้ำท่วมขังเป็นเวลานาน ทางมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้หาแนวทางกำจัดยุงลายในพื้นที่กว้างที่ให้ได้ผลดีกว่าการพ่นยากันยุงพร้อมทั้งเป็นการเพิ่มแหล่งอาหารโปรตีนให้แก่ราษฎรและให้ความรู้การนำปลาหมอไทยไปแปรรูปเป็นอาหารชนิดต่างๆอาทิปลาร้าปลาหมอ จากนั้นทรงพระดำเนินไปทรงประกอบอาหารที่รถประกอบอาหารเพื่อนพึ่งพาสำหรับแจกจ่ายให้แก่ราษฎรในพื้นที่รวมทั้งสิ้น 4,000 ชุดเมนูอาหารประทานที่ทรงทำได้แก่ข้าวเหนียวไก่ทอดน้ำพริกตาแดงและน้ำพริกแมงดาซึ่งเป็นเมนูที่มีคุณค่าทางสารอาหารและสามารถเก็บไว้บริโภคได้ด้วย เสร็จแล้วทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระแก้วที่ออกตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยและทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่เทศบาลเมืองอรัญญประเทศและใกล้เคียงที่ไปเฝ้ารับเสด็จจำนวนมาก ทั้งนี้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้นโดยการมอบถุงยางชีพพระราชทานไปแล้วรวม 10 จังหวัดและร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนจัดตั้งโรงครัว 20 แห่งเพื่อประกอบอาหารเลี้ยงอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับการสนับสนุนการผลิตอาหารแบบเกษตรอินทรีย์เพื่อให้ราษฎรมีอาหารไว้บริโภคในยามเกิดภัยพิบัติ ส่วนที่อำเภออรัญญประเทศมูลนิธิได้ร่วมกับจังหวัดจัดตั้งโรงครัวขึ้น 3 แห่งคือที่ศาลาประชาคมบ้านเจริญสุขตำบลฟากห้วยโรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ตำบลเขาฉกรรจ์และที่เทศบาลตำบลบ้านด่าน จากนั้นประทับเรือที่นั่งซึ่งกองทัพเรือจัดถวายเสด็จไปทอดพระเนตรสภาพพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหมู่ที่ 1 ตำบลท่าข้ามพร้อมทั้งทรงเยี่ยมราษฎรก่อนหน้านี้พื้นที่ตำบลท่าข้ามมีปริมาณน้ำท่วมสูงประมาณ 1-2 เมตรรถเล็กไม่สามารถผ่านได้และพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า70%ทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้จัดเต็นท์ให้ความช่วยเหลือตามหมู่บ้านต่างๆและมอบถุงยางชีพพร้อมประกอบอาหารเลี้ยงราษฎร 1,317 ครัวเรือนปัจจุบันปริมาณน้ำลดระดับลงแล้วรถเล็กสามารถสัญจรผ่านได้ ต่อจากนั้นเสด็จไปองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามประทานถุงยางชีพพระราชทานแก่ตัวแทนราษฎรสำหรับนำไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จังหวัดสระแก้วประสบอุทกภัยช่วงแรกตั้งแต่วันที่ 19 กันยายนต่อเนื่องช่วงที่ 2 เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมเนื่องจากมีฝนตกหนักในพื้นที่อุทยานแห่งชาติปางศรีดาเทือกเขาใหญ่เขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีประกอบกับในพื้นที่มีฝนตกปริมาณมากจึงเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันเกิดอุทกภัยในพื้นที่ 9 อำเภอได้แก่ตาพระยาโคกสูงวัฒนานครวังน้ำเย็นคลองหาดเขาฉกรรจ์วังสมบูรณ์อรัญญประเทศและเมืองสระแก้วบ้านเรือนราษฎรพืชผลทางการเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายรวม 56 ตำบล 556 หมู่บ้าน 11 ชุมชนราษฎรเดือดร้อนกว่า 14,000 ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 18,000 ไร่บ่อปลาถนนสะพานทำนบวัดและโรงเรียนเสียหายเป็นบริเวณกว้างปัจจุบันน้ำลดระดับลงและอยู่ในช่วงของการฟื้นฟู จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ